สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Siam WarTech ที่ซึ่งเทคโนโลยีทางทหารและพลังแห่งยุทธศาสตร์มาบรรจบกันเพื่อเปิดเผยความจริงที่อยู่เบื้องหลังพลังป้องกันของโลกวันนี้ความตึงเครียดระหว่างอิหร่านและอิสราเอลได้ปะทุเดือดอีกครั้งหลังจากการโจมตีตอบโต้หลายระลอกที่เริ่มจากการใช้โดรนความเร็วสูงและขีปนาวุธพิสัยไกลพุ่งใส่เป้าหมายสำคัญของกันและกันขณะที่อิสราเอลใช้ระบบไอรอนโดมและเดวิดเอสลิงสกัดการโจมตีอิหร่านก็ยกระดับการใช้ระบบป้องกันทางอากาศบวสามเจ็ดสามเพื่อตอบโต้แรงกดดันทำให้ทั้งสองฝ่ายกำลังเข้าสู่การแข่งขัน นนด้านเทคโนโลยีทางทหารที่อันตรายอย่างยิ่งชาติในตะวันออกกลางและมหาอำนาจโลกต่างจับตาสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดเพราะความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาทีอาจลุกลามกลายเป็นสงครามเต็มรูปแบบที่ดึงหลายประเทศเข้ามาเกี่ยวข้อง อีกทั้งตลาดน้ำมันและเส้นทางเดินเรือสำคัญในภูมิภาคกำลังสั่นคลอนจากความไม่แน่นอนที่อาจส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกในวงกว้างความขัดแย้งครั้งนี้จึงไม่ใช่เพียงสงครามระหว่างสองประเทศ แต่เป็นสมรภูมิเชิงยุทธศาสตร์ที่ทั้งโลกต้องเฝ้าระวัง ความตึงเครียดระหว่างอิหร่านและอิสราเอลปะทุขึ้นอีกครั้งในช่วงเวลาที่สถานการณ์ในตะวันออกกลางเองก็เต็มไปด้วยความเปราะบางและความไม่ไว้วางใจที่สะสมมานานหลายทศวรรษการปะทะกันครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแบบฉับพลันแต่เป็นผลมาจากการขยายตัวของความขัดแย้งทั้งทางการเมืองศาสนาและความมั่นคงที่ฝังรากลึกทั้งสองประเทศต่างมองอีกฝ่ายเป็นภัยคุกคามต่อการดำรงอยู่ของตนเองอิสราเอลมองว่าโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านคือสิ่งที่ไม่มีวันยอมรับได้และเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อความมั่นคงของชาติขณะที่อิหร่านก็มองการแทรกแซงในภูมิภาค องอิสราเอลและพันธมิตรตะวันตกว่าเป็นการละเมิดอธิปไตยและเป็นตัวการสร้างความไม่มั่นคงในโลกอาหรับการโจมตีตอบโต้ที่เกิดขึ้นหลายระลอกในช่วงที่ผ่านมาเป็นเพียงส่วนหนึ่งของความขัดแย้งที่ยืดเยื้อยาวนานและสะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากเกิดเหตุการณ์โจมตีฐานทัพหรือบุคคลสำคัญในพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวไม่ว่าจะเป็นซีเรียเลบานอนอิรักหรือแม้แต่ภายในอิหร่านหรืออิสราเอลเองความขัดแย้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่ภายในพรมแดนของสองประเทศ แต่ขยายตัวออกไปในระดับภูมิภาคจนกลายเป็นเกมยุทธศาสตร์ ประที่ประเทศมหาอำนาจเองก็มีบทบาททางอ้อม เมื่อมีการโจมตีด้วยโดรนหรือขีปนาวุธเกิดขึ้นอิสราเอลมักตอบโต้ด้วยการโจมตีแบบแม่นยำสูงที่มุ่งเป้าไปยังโครงสร้างพื้นฐานทางทหารหรือที่ตั้งของกลุ่มติดอาวุธที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านเช่นฮิซบุลลอฮ์ในเลบานอนหรือกองกำลังกุดการตอบโต้เช่นนี้ทำให้อิหร่านต้องเร่งเสริมกำลังทางทหารและเพิ่มระดับการยับยั้งของตน โดยเฉพาะการพัฒนาเทคโนโลยีขีปนาวุธพิสัยไกลและโดรนโจมตีความเร็วสูงที่สามารถเจาะระบบป้องกันทางอากาศของอิสราเอลได้บางส่วนในขณะเดียวกันอิสราเอลก็พัฒนาเครือข่ายป้องกันหลายชั้นที่ประกอบด้วยไอรอนโดม เดวิด เอสลิงและเอโรเพื่อตอบโต้ภัยคุกคามจากอากาศการเผชิญหน้าทางเทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้ความขัดแย้งระหว่างสองประเทศมีความซับซ้อนมากขึ้นและเพิ่มความเสี่ยงที่เหตุการณ์เพียงเล็กน้อยจะลุกลามจนควบคุมไม่ได้ ความตึงเครียดยังเพิ่มขึ้นจากปัจจัยทางภูมิรัฐศาสตร์เช่นการที่อิหร่านสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธบางกลุ่มในตะวันออกกลางขณะที่อิสราเอลมีพันธมิตรสำคัญอย่างสหรัฐอเมริกาซึ่งส่งผลให้สถานการณ์กลายเป็นเกมอำนาจที่มีผู้เล่นหลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องอิหร่านมีเป้าหมายที่จะขยายอิทธิพลในภูมิภาคผ่านพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ขณะที่อิสราเอลต้องการขัดขวางไม่ให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นเพราะมองว่าจะทำให้ตนเองถูกล้อมด้วยภัยคุกคามทั้งสองฝ่ายจึงต้องตอบโต้กันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นสงครามตัวแทนการโจมตีทางไซเบอร์ หรือสงครามข้อมูลข่าวสารที่ใช้เพื่อสร้างแรงกดดันต่ออีกฝ่ายหนึ่ง การโจมตีตอบโต้ที่เกิดขึ้นในระยะหลังมักนำไปสู่การเคลื่อนไหวของกองทัพในระดับที่น่ากังวลเช่นการย้ายกำลังป้องกันทางอากาศการเตรียมพร้อมของหน่วยรบพิเศษหรือการเคลื่อนเรือรบเข้าใกล้พื้นที่ความขัดแย้งทำให้ประเทศรอบข้างต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเพราะกลัวว่าสงครามใหญ่จะปะทุขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัวขณะเดียวกันประชาชนในภูมิภาคตะวันออกกลางก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากความไม่แน่นอนที่อาจเกิดขึ้นทุกเมื่อความวิตกกังวลเพิ่มขึ้นเมื่อมีข่าวเกี่ยวกับการโจมตีที่อาจมีความแม่นยำสูงหรือขีปนาวุธพิสัยไกลที่อาจสร้างความเสียหาย ร้ายแรงต่อโครงสร้างพื้นฐานของอีกฝ่ายหนึ่งรวมถึงความเป็นไปได้ที่อิหร่านอาจเร่งพัฒนาเทคโนโลยีด้านนิวเคลียร์ให้ก้าวหน้าเร็วขึ้นส่งผลให้ความตึงเครียดเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและทำให้ประชาคมโลกกังวลมากขึ้นเรื่อยๆความขัดแย้งนี้ยังส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกโดยตรงเพราะตะวันออกกลางเป็นศูนย์กลางของแหล่งพลังงานสำคัญการโจมตีหรือการปิดเส้นทางเดินเรืออาจทำให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วและสร้างแรงสั่นสะเทือนทางเศรษฐกิจในหลายประเทศทั่วโลกนักลงทุนและตลาดโลกต่างจับตาความเคลื่อนไหวของสองประเทศนี้อย่างใกล้ชิดเพราะการตัดสินใจเพียงครั้งเดียวอาจส่งผลต่อความมั่นคงของตลาดพลังงานทั่วโลก นอกจากนี้หลายประเทศมหาอำนาจยังต้องพิจารณาว่าควรสนับสนุนฝ่ายใดในระดับใดเพื่อหลีกเลี่ยงสงครามใหญ่ที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างชาติ ที่มีอำนาจมากขึ้น ในระดับสังคมความขัดแย้งที่ยืดเยื้อทำให้ประชาชนของทั้งสองฝ่ายดำเนินชีวิตภายใต้แรงกดดันและความหวาดระแวงอย่างต่อเนื่อง ชุมชนต้องเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นการซ้อมหลบภัยเสียงไซเรนเตือนภัยทางอากาศหรือการเฝ้าติดตามข่าวสารเพราะกลัวว่าการโจมตีครั้งใหม่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อผู้คนจำนวนมากรู้สึกว่าความปลอดภัยของตนเองขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของผู้นำที่อาจมีผลในระดับที่ยากจะคาดเดา ยิ่งนานวันความตึงเครียดก็ยิ่งกัดกร่อนความรู้สึกปลอดภัยและทำให้ความหวังต่อสันติภาพลดลงเรื่อยๆสถานการณ์ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าความตึงเครียดระหว่างอิหร่านและอิสราเอลไม่ได้เป็นเพียงความขัดแย้งระหว่างสองประเทศ แต่เป็นความซับซ้อนที่เชื่อมโยงหลายปัจจัยตั้งแต่ความมั่นคงเทคโนโลยีทางทหารศาสนาการเมืองระหว่างประเทศไปจนถึงผลประโยชน์ด้านพลังงานซึ่งทั้งหมดนี้รวมกันทำให้ความตึงเครียดมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและยากที่จะหาจุดยุติในระยะใกล้ ทั้งอิหร่านและอิสราเอลต่างใช้เทคโนโลยีทางทหารขั้นสูงในการป้องกันและโจมตีตอบโต้ซึ่งทำให้ความตึงเครียดระหว่างสองประเทศทวีความซับซ้อนและอันตรายมากขึ้น การใช้โดรนโจมตีถือเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่มีบทบาทสำคัญที่สุดโดยอิหร่านพัฒนาโดรนความเร็วสูงและโดรนพิสัยไกลที่สามารถบินข้ามพรมแดนและโจมตีเป้าหมายสำคัญได้อย่างแม่นยำซึ่งโดรนเหล่านี้ไม่เพียงใช้เพื่อโจมตีเชิงรุกแต่ยังใช้ในภารกิจสอดแนมและเก็บข้อมูลทางยุทธศาสตร์เช่นการติดตามเส้นทางการเคลื่อนกำลังการตรวจจับฐานทัพหรือคลังอาวุธของอิสราเอลการเก็บข้อมูลภาพถ่ายจากโดรนทำให้กองทัพอิหร่านสามารถวางแผนโจมตีหรือเตรียมการรับมืออย่างเป็นระบบขณะที่อิสราเอลก็มีเทคโนโลยีโดรนขั้นสูงเช่นกันใช้ทั้งโดรนโจมตีและโดรนสอดแนมในพื้นที่ตะวันออกกลางเพื่อเฝ้าตรวจจับการเคลื่อนกำลังของอิหร่านหรือพันธมิตรการตอบโต้ของอิสราเอลมักเน้นความแม่นยำสูงและลดความเสี่ยงต่อการสูญเสียพลเรือนทำให้การแข่งขันด้านโดรนระหว่างสองประเทศกลายเป็นสงครามเทคโนโลยีที่ซับซ้อนขีปนาวุธพิสัยไกลก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่สร้างสมดุลกำลังระหว่างอิหร่านและอิสราเอลอิหร่านพัฒนาขีปนาวุธพิสัยกลางและระยะไกลที่สามารถโจมตีเป้าหมายในพื้นที่ของอิสราเอลได้ขีปนาวุธเหล่านี้ถูกออกแบบให้หลบหลีกระบบป้องกันทางอากาศและสามารถบรรทุกหัวรบน้ำหนักต่างๆได้ตามยุทธศาสตร์ของกองทัพการโจมตีตอบโต้ด้วยขีปนาวุธทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องติดตั้งระบบป้องกันที่ทันสมัยเพื่อสกัดการโจมตีเช่นอิสราเอลติดตั้งระบบไอรอนโดมเดวิดเอสลิงและโรเพื่อสกัดขีปนาวุธที่เข้ามาใกล้เขตเมืองหรือฐานทัพขณะที่อิหร่านใช้ระบบโบวสามเจ็ดสามที่มีความสามารถคล้าย เอส สามศูนย์ศูนย์ เพื่อป้องกันภัยทางอากาศและขีปนาวุธการแข่งขันด้านเทคโนโลยีเหล่านี้ไม่เพียงแค่สร้างสมดุลกำลังแต่ยังทำให้ความตึงเครียดระหว่างสองประเทศทวีความอันตรายและซับซ้อนยิ่งขึ้นเพราะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงเล็กน้อยผิดพลาดก็อาจนำไปสู่ความสูญเสียร้ายแรงได้ทันทีระบบป้องกันทางอากาศและป้องกันขีปนาวุธเป็นอีกปัจจัยที่สำคัญในการรักษาความมั่นคงของทั้งสองประเทศอิสราเอลลงทุนในระบบป้องกันหลายชั้นเพื่อรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธพิสัยใกล้และพิสัยกลางโดรนโจมตีหรืออากาศยานที่บินต่ำระบบไอรอนโดมถูกใช้สกัดขีปนาวุธพิสัยใกล้ที่เข้ามาโจมตีพื้นที่ชุมชนเดวิดเอสลิงและเอโรทำหน้าที่สกัดขีปนาวุธระยะกลางและระยะไกลส่วนอิหร่านก็พัฒนาระบบป้องกันทางอากาศขั้นสูงบวสามเจ็ดสามและคอแรสามที่สามารถติดตามและทำลายขีปนาวุธและอากาศยานที่เข้ามาใกล้พื้นที่สำคัญการพัฒนาระบบป้องกันเหล่านี้ทำให้ความขัดแย้งไม่ได้จำกัดอยู่เพียงการโจมตีตอบโต้แต่กลายเป็นการแข่งขันทางเทคโนโลยีที่ซับซ้อนและต่อเนื่องนอกจากโดรนขีปนาวุธและระบบป้องกันแล้วการใช้เทคโนโลยีด้านข่าวกรองและสงครามไซเบอร์ก็มีบทบาทสำคัญในความขัดแย้งระหว่างอิหร่านและอิสราเอลอิหร่านใช้เทคโนโลยีการสื่อสารและเครือข่ายข่าวกรองเพื่อติดตามการเคลื่อนกำลังของอิสราเอลและพันธมิตรในภูมิภาครวมถึงการโจมตีระบบคอมพิวเตอร์หรือเครือข่ายข้อมูลเพื่อสร้างความเสียหายหรือปิดกั้นข้อมูลสำคัญขณะที่อิสราเอลก็ใช้เทคโนโลยีไซเบอร์เพื่อสอดแนมตรวจสอบและลดศักยภาพทางทหารของอิหร่านรวมถึงป้องกันระบบสำคัญทางพลังงานและโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้สงครามอน หว่างสองประเทศไม่จำกัดอยู่เพียงสมรภูมิทางกายภาพแต่ขยายไปถึงโลกดิจิทัลและการควบคุมข้อมูลอย่างเต็มรูปแบบ การแข่งขันด้านเทคโนโลยีทางทหารยังสะท้อนถึงการเปลี่ยนสมดุลอำนาจในภูมิภาคทั้งสองประเทศพยายามสร้างความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์เพื่อยับยั้งอีกฝ่ายไม่ให้ลุกลามการใช้โดรนและขีปนาวุธพิสัยไกลทำให้การโจมตีสามารถเกิดขึ้นได้โดยไม่ต้องส่งกำลังทหารเข้าพื้นที่โดยตรงลดความเสี่ยงต่อกำลังพลแต่เพิ่มความซับซ้อนในการตอบโต้และการวางแผนยุทธศาสตร์ขณะเดียวกันการพัฒนาระบบป้องกันที่ซับซ้อนและเครือข่ายข่าวกรองที่แม่นยำยิ่งขึ้นทำให้ทั้งสองฝ่ายสามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามได้เร็วขึ้นและลดความสูญเสียทางยุทธศาสตร์การแข่งขัน ทางเทคโนโลยีเช่นนี้ยังทำให้เกิดความตึงเครียดทางจิตวิทยาต่อฝ่ายตรงข้ามเพราะทุกการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นโดรนข้ามพรมแดนขีปนาวุธพิสัยไกลหรือการโจมตีทางไซเบอร์ล้วนเป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงศักยภาพและความตั้งใจของฝ่ายหนึ่งทำให้ทั้งสองประเทศต้องติดตามและประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง เทคโนโลยีทางทหารขั้นสูงเหล่านี้ยังสร้างความเปราะบางให้กับประชาชนและภูมิภาคโดยรวมกันที่ขีปนาวุธและโดรนสามารถโจมตีได้จากระยะไกลทำให้พื้นที่ที่เคยถือว่าปลอดภัยกลับกลายเป็นเป้าหมายที่อาจถูกโจมตีได้ตลอดเวลาประชาชนต้องอยู่ภายใต้แรงกดดันทางจิตใจและรัฐบาลต้องเตรียมมาตรการป้องกันเช่นการสร้างที่หลบภัยการติดตั้งระบบเตือนภัยล่วงหน้าและการฝึกซ้อมรับมือภัยฉุกเฉินเทคโนโลยีทางทหารจึงไม่เพียงเพิ่มศักยภาพในการรบแต่ยังเปลี่ยนวิถีชีวิตและความรู้สึกปลอดภัยของผู้คนในภูมิภาค ในภาพรวมการใช้เทคโนโลยีทางทหารขั้นสูงของอิหร่านและอิสราเอลประกอบด้วยโดรนโจมตีและสอดแนมขีปนาวุธพิสัยไกลระบบป้องกันทางอากาศขั้นสูงและสงครามไซเบอร์ทำให้ความขัดแย้งระหว่างสองประเทศไม่จำกัดอยู่เพียงสมรภูมิทางกายภาพแต่กลายเป็นการแข่งขันทางเทคโนโลยีที่ซับซ้อนมีความเสี่ยงสูงและส่งผลกระทบต่อภูมิรัฐศาสตร์ตลอดจนเศรษฐกิจและความปลอดภัยของประชาชนอย่างรุนแรง ความตึงเครียดระหว่างอิหร่านและอิสราเอลไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในมิติของการปะทะทางทหารแต่ยังส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อภูมิรัฐศาสตร์ในตะวันออกกลางและต่อความสัมพันธ์ระหว่างประเทศมหาอำนาจทั่วโลกความขัดแย้งนี้ถือเป็นหนึ่งในประเด็นที่ทำให้ชาติพันธมิตรหลายประเทศต้องจับตาอย่างใกล้ชิดเพราะการเผชิญหน้าเพียงครั้งเดียวอาจลุกลามเป็นสงครามภูมิภาคที่ดึงหลายฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องการที่อิสราเอลเป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐอเมริกาและหลายชาติยุโรปทำให้ทุกความเคลื่อนไหวของฝ่ายอิสราเอลมักมีผลกระทบต่อการตัดสินใจด้านการทูตและ การทหารของประเทศมหาอำนาจขณะเดียวกันอิหร่านมีพันธมิตรในภูมิภาคเช่นฮิซบุลลอฮ์ในเลบานอนและกลุ่มติดอาวุธในซีเรียและอิรักซึ่งสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการขยายอิทธิพลหรือสร้างแรงกดดันต่ออิสราเอลและพันธมิตรการจัดตั้งและการสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธเหล่านี้ทำให้ความขัดแย้งไม่จำกัดอยู่เพียงดินแดนของอิหร่านหรืออิสราเอลแต่กลายเป็นสงครามตัวแทนและการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ซับซ้อนและยืดเยื้อ ชาติพันธมิตรและประเทศรอบข้างต้องประเมินความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นอย่างรอบด้านหากความตึงเครียดลุกลามอาจทำให้เกิดการปะทะทางทหารขนาดใหญ่ซึ่งส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพของภูมิภาคและการค้าระหว่างประเทศโดยเฉพาะประเทศในตะวันออกกลางเช่นซาอุดีอาระเบียอิรักจอร์แดนและตุรกีที่ต้องเผชิญกับแรงกดดันทั้งทางการทูตและความมั่นคงประเทศเหล่านี้จำเป็นต้องปรับยุทธศาสตร์และวางมาตรการป้องกันเพื่อรักษาเสถียรภาพภายในพรมแดนรวมถึงเฝ้าติดตามการเคลื่อนกำลังของกองทัพอิหร่านและอิสราเอลอย่างใกล้ชิดนอกจากนี้หลายประเทศยังต้อง งประเมินความสัมพันธ์กับมหาอำนาจโลกอย่างสหรัฐรัสเซียและจีนเพื่อหาจุดสมดุลในการรักษาผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและความมั่นคงร่วมกันการแข่งขันเชิงภูมิรัฐศาสตร์นี้ทำให้ภูมิภาคเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและแรงกดดันทางการเมือง นอกจากประเทศในตะวันออกกลางแล้วประเทศมหาอำนาจโลกก็ไม่อาจนิ่งเฉยต่อความขัดแย้งนี้สหรัฐอเมริกาในฐานะพันธมิตรหลักของอิสราเอลต้องติดตามความเคลื่อนไหวของอิหร่านอย่างใกล้ชิดและเตรียมมาตรการตอบโต้ในกรณีที่เกิดความรุนแรงขึ้น การส่งกองเรือรบเข้ามาในพื้นที่และการปรับตำแหน่งฐานทัพในภูมิภาคเป็นสัญญาณของความพร้อมในการปกป้องพันธมิตรขณะเดียวกันยุโรปก็มีบทบาทสำคัญในการเจรจาทางการทูตและการควบคุมการส่งออกอาวุธเพื่อพยายามลดความตึงเครียดและหลีกเลี่ยงการขยายตัวของสงครามทั้งนี้ความล้มเหลวในการควบคุมสถานการณ์อาจส งผลต่อเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและตลาดพลังงานโลกซึ่งหลายประเทศพึ่งพาการส่งออกและนำเข้าน้ำมันและก๊าซจากภูมิภาคนี้อย่างมาก ความขัดแย้งระหว่างอิหร่านและอิสราเอลยังส่งผลโดยตรงต่อความมั่นคงของเส้นทางเดินเรือและการค้าระหว่างประเทศช่องแคบฮอร์มุซถือเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดสำหรับการส่งออกน้ำมันของภูมิภาคความตึงเครียดที่เกิดขึ้นอาจทำให้เกิดการปิดกั้นเส้นทางเดินเรือหรือเกิดเหตุการณ์โจมตีทางทะเลซึ่งจะส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันและเสถียรภาพของตลาดโลกทันทีนอกจากนี้ความเสี่ยงจากการโจมตีทางอากาศและขีปนาวุธยังเพิ่มความไม่แน่นอนต่อสายการบินและกิจกรรมทางเศรษฐกิจในภูมิภาคทำให้ประเทศที่มีผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจในตะวันออกกลาง และต้องปรับมาตรการด้านการลงทุนและการขนส่งสินค้าให้ปลอดภัยยิ่งขึ้น การที่ความขัดแย้งระหว่างอิหร่านและอิสราเอลเกี่ยวพันกับชาติพันธมิตรหลายฝ่ายทำให้การแก้ไขสถานการณ์เป็นเรื่องยาก การเจรจาทางการทูตมักถูกสะดุดเพราะความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันและผลประโยชน์เชิงภูมิรัฐศาสตร์ที่ขัดแย้งกันสหรัฐอเมริกาและยุโรปพยายามสร้างแรงกดดันผ่านมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจและการเจรจาเชิงยุทธศาสตร์ในขณะที่อิหร่านพยายามใช้ความสัมพันธ์กับรัสเซียและจีนในการเพิ่มอำนาจต่อรองความขัดแย้งจึงไม่ได้จำกัดอยู่เพียงด้านทหารแต่ขยายไปถึงเศรษฐกิจการทูตและการสร้างอิทธิพลในภูมิภาคทำให้ทุกฝ่ายต้องคอ ดิดรอบด้านและประเมินความเสี่ยงอย่างละเอียด ประชาชนในภูมิภาคเองก็ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากความขัดแย้งนี้การใช้เทคโนโลยีทางทหารขั้นสูงเช่นโดรนและขีปนาวุธพิสัยไกลทำให้พื้นที่ที่เคยถือว่าปลอดภัยกลายเป็นเป้าหมายที่อาจถูกโจมตีได้ทุกเมื่อประชาชนต้องใช้ชีวิตภายใต้ความวิตกกังวลและต้องเตรียมพร้อมรับมือกับเหตุฉุกเฉินการซ้อมหลบภัยการติดตั้งระบบเตือนภัยและการติดตามข่าวสารเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันความตึงเครียดเช่นนี้สร้างแรงกดดันทางจิตใจและส่งผลต่อความมั่นคงของชุมชนอย่างต่อเนื่อง ในมิติทางภูมิรัฐศาสตร์ความตึงเครียดระหว่างอิหร่านและอิสราเอลยังทำให้ภูมิภาคตะวันออกกลางกลายเป็นเวทีการแข่งขันของมหาอำนาจการเพิ่มบทบาททางทหารการสนับสนุนพันธมิตรในพื้นที่และการเฝ้าติดตามเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูงทั้งหมดสะท้อนถึงการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนและยืดเยื้อการตัดสินใจเพียงครั้งเดียวอาจสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อภูมิภาคทั้งภูมิภาคและเศรษฐกิจโลกความขัดแย้งนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงสงครามระหว่างสองประเทศ แต่เป็นการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ที่มีผลกระทบลึกซึ้งต่อทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ความขัดแย้งระหว่างอิหร่านและอิสราเอลส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจโลก โดยเฉพาะตลาดพลังงานและเสถียรภาพด้านการค้าระหว่างประเทศ เนื่องจากตะวันออกกลางถือเป็นศูนย์กลางสำคัญของการผลิตและส่งออกน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติการปะทะทางทหารหรือความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในภูมิภาคนี้สามารถทำให้เส้นทางเดินเรือสำคัญเช่นช่องแคบฮอร์มุซถูกปิดกั้นหรือมีความเสี่ยงต่อการโจมตี ส่งผลให้การขนส่งพลังงานระหว่างทวีปล่าช้าและต้นทุนสูงขึ้น ประเทศที่พึ่งพาการนำเข้าน้ำมันและก๊าซจากภูมิภาคนี้เช่นสหรัฐอเมริกายุโรปและเอเชียจะ มันเป็นต้องปรับยุทธศาสตร์ด้านพลังงานอย่างรวดเร็วเพื่อลดความเสี่ยงขณะที่ประเทศผู้ส่งออกน้ำมันเช่นซาอุดีอาระเบียอิรักและอิหร่านเองก็ต้องเผชิญกับแรงกดดันด้านราคาน้ำมันในตลาดโลกความไม่แน่นอนเหล่านี้ส่งผลให้ราคาพลังงานพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องและมีความผันผวนสูงนักลงทุนทั่วโลกต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเพื่อประเมินความเสี่ยงและตัดสินใจด้านการลงทุนอย่างรอบคอบ นอกจากผลกระทบต่อราคาพลังงานและความขัดแย้งระหว่างอิหร่านและอิสราเอลยังส่งผลต่อเสถียรภาพของเศรษฐกิจโลก โดยตรงการลุกลามของสงครามอาจทำให้ประเทศหลายประเทศต้องใช้จ่ายงบประมาณด้านความมั่นคงและกลาโหมเพิ่มขึ้นเพื่อเตรียมรับมือกับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในภูมิภาคตะวันออกกลางการเพิ่มงบประมาณด้านการทหารทำให้ประเทศเหล่านี้ต้องลดการลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานหรือโครงการพัฒนาสังคมอื่นๆส่งผลกระทบต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาวนอกจากนี้ความไม่แน่นอนทางการเมืองในตะวันออกกลางยังทำให้ความเชื่อมั่นของนักลงทุน ต่างชาติลดลงการลงทุนในโครงการสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพลังงานและโลจิสติกส์ชะลอตัวและบางกรณีอาจเกิดการถอนการลงทุนเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยง เส้นทางเดินเรือและการค้าทางทะเลถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ได้รับผลกระทบโดยตรงช่องแคบฮอร์มุซเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ที่มีความสำคัญต่อการส่งออกน้ำมันและก๊าซธรรมชาติของตะวันออกกลางมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำมันโลกผ่านเส้นทางนี้หากเกิดความขัดแย้งหรือความตึงเครียดรุนแรงเส้นทางนี้อาจถูกปิดกั้นชั่วคราวหรือเกิดเหตุการณ์โจมตีทางทะเลทำให้ต้นทุนการขนส่งพลังงานเพิ่มขึ้นและส่งผลต่อราคาน้ำมันในตลาดโลกทันทีสถานการณ์เช่นนี้ไม่เพียงกระทบต่อประเทศผู้ผลิตและผู้ส่งออกแต่ยังมีผลต่อประเทศผู้นำเข้าและผู้บริโภคทั่วโลกคอ หามเสี่ยงที่เกิดขึ้นจึงกระจายไปทั่วและสร้างแรงกดดันต่อเศรษฐกิจโลกในวงกว้าง ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจยังขยายไปถึงตลาดการเงินเนื่องจากนักลงทุนทั่วโลกมักถือความขัดแย้งระหว่างอิหร่านและอิสราเอลเป็นตัวแปรเสี่ยงในการตัดสินใจลงทุนดัชนีตลาดหุ้นในหลายประเทศอาจผันผวนตามข่าวสารความตึงเครียดการลงทุนในหุ้นพลังงานและโลจิสติกส์อาจเพิ่มขึ้นหรือชะลอตัวขึ้นอยู่กับการประเมินความเสี่ยงของนักลงทุนนอกจากนี้ค่าเงินของประเทศที่พึ่งพาการนำเข้าน้ำมันหรือส่งออกพลังงานอาจมีความผันผวนตามความตึงเครียดที่เกิดขึ้นทำให้การบริหารจัดการเศรษฐกิจภายในประเทศเป็นเรื่องท้าทายมากขึ้นความไม่แน่นอนเหล่า นี้ยังสร้างแรงกดดันต่อภาคธุรกิจและผู้บริโภคเพราะต้นทุนการผลิตและค่าขนส่งอาจสูงขึ้นตามราคาพลังงานทำให้ราคาสินค้าและบริการในตลาดสูงขึ้นตามไปด้วย ในมิติของภูมิรัฐศาสตร์ความตึงเครียดระหว่างอิหร่านและอิสราเอลทำให้ประเทศมหาอำนาจและชาติพันธมิตรต้องประเมินเสถียรภาพทางเศรษฐกิจและพลังงานอย่างต่อเนื่องสหรัฐอเมริกาและยุโรปมีบทบาทสำคัญในการพยายามควบคุมสถานการณ์ด้วยมาตรการทางการทูตการคว่ำบาตรและการเจรจาเชิงยุทธศาสตร์เพื่อป้องกันไม่ให้สงครามลุกลามไปยังประเทศอื่นๆในภูมิภาคขณะเดียวกันอิหร่านพยายามสร้างความมั่นคงด้านเศรษฐกิจด้วยการขยายการค้ากับรัสเซียจีนและประเทศอื่นๆในเอเชียความขัดแย้งนี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของการทหารแต่เชื่อมโยงกับเศรษฐกิจโลกอย่างแน่นแฟ้นการตัดสินใจด้านพลังงานการค้าระหว่างประเทศและนโยบายทางเศรษฐกิจทั้งหมดต้องปรับตัวตามสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วความขัดแย้งยังส่งผลต่อการวางแผนพลังงานและความมั่นคงของประเทศต่างๆในภูมิภาคองค์กรระหว่างประเทศและบริษัทพลังงานต้องเฝ้าติดตามความเสี่ยงและเตรียมแผนรับมือกรณีที่เกิดการโจมตีหรือปิดกั้นเส้นทางเดินเรือการจัดสรรแหล่งพลังงานสำรองการสร้างคลังน้ำมันและก๊าซสำรองและการปรับเปลี่ยนสายการขนส่งถือเป็นมาตรการที่สำคัญในการลดผลกระทบต่อเศรษฐกิจภายในประเทศการลงทุนในเทคโนโลยีทางเลือกเช่นพลังงานหมุนเวียนและการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานจึงได้รับความสนใจมากขึ้นเพื่อลดการพึ่งพาพลังงานจากภูมิภาคที่มีคอวหามตึงเครียดประชาชนและธุรกิจทั่วโลกต่างได้รับผลกระทบจากความตึงเครียดนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ราคาน้ำมันที่สูงขึ้นทำให้ค่าขนส่งและราคาสินค้าในตลาดสูงขึ้นตามไปด้วยการบริหารจัดการต้นทุนและการวางแผนธุรกิจต้องคำนึงถึงความเสี่ยงด้านพลังงานและความมั่นคงด้านเศรษฐกิจส่งผลให้ผู้บริโภคต้องแบกรับค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นและธุรกิจต้องปรับตัวเพื่อรักษากำไรและความสามารถในการแข่งขันการตึงเครียดที่เกิดขึ้นจึงมีผลทั้งต่อเศรษฐกิจมหภาคและเศรษฐกิจระดับบุคคลทำให้ความขัดแย้งระหว่างอิหร่านและอิสราเอลกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลต่อโลกทั้งในด้านพลังงานการค้าและความมั่นคงทางเศรษฐกิจ